สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัส สวัสดีครับผม โอ้ ตอนนี้นะครับเราพบปรากฏการณ์ทางธรรมชาติปรากฏการณ์หนึ่งครับ หนทางอีกยาวไกล เพราะเตรียมนี้เพิ่งผ่านไปแค่สิบนาที ก็สวัสดีครับ เช้าวันที่สามในเนปาลนะครับ บนเทือกเขาหิมาลัย วันนี้เราก็ตัดสินใจนะครับว่า
เอาผักผัก
นามัสเต วันนี้เราก็ตัดสินใจนะว่าเราจะสู้ต่อครับ ลุยกันต่อ เห็นไหมไม่รู้เนี่ย เห็นไหม เป็นแบบเขาหิมะแรกที่เห็นนะครับ แต่ไม่ใช่จุดมุ่งหมายที่เราจะไป <laughs> จุดมุ่งหมายของเราจะไปก็คืออีกที่หนึ่งนะ เป็น langtang นะครับ ต้องข้ามเขาไปอีกลูกหนึ่ง เมื่อวานเราเดินจากความสูงประมาณ พันสี่ร้อย ที่เซบูเบซี เราเรียกชื่อยากเนาะ พันสี่ร้อย นะ แล้วก็เดินขึ้นมา สองพันสองร้อย <laughs> เดินมาประมาณแบบ ความชันก็แบบขึ้นมาอีก แปดร้อย เมตรอะ แต่มันไม่ใช่แค่แบบ แปดร้อย เมตรอะ มันเป็นทางแบบซิกแซก ซิกแซก ซิกแซกไปเรื่อยๆ แล้วแบบชันจนแบบตะคริวกิน โอ้โห เมื่อวานก็เล่าไปแล้วเนาะ เล่าอีกรอบ ก็เดี๋ยวก็คงกินข้าวเช้าแล้วก็ลุยกันต่อ เดี๋ยวก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูเรื่อยๆนะ ฝากติดตามด้วยนะครับผม อาหารเช้าเราครับ เหมือนเมื่อคืนนะสั่งไป เป็น noodle นะครับ ซุปไข่ แล้วก็เป็นแป้งนะครับ
Tibetan bread. Tibetan bread.
Tibet bread
อืม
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 ร้อนๆแล้วก็ดีนะ
อืมอืม
จะแบบจืดๆนุ่มดีครับ ไม่เหนียวมากแล้ว
อืม
ก็คือทำร้อนๆเลยเมื่อกี้ อร่อยดี
อืมถ้าเขาแบบมีแบบว่า
อืม
มีอะไรที่ท็อปท็อปปิ้งเนาะ
เค็มๆอ่ะ อืมนะครับมีท็อปปิ้ง มีแจม มีอะไรนะ กูด
อืมอืมอืมใช่ใช่อืม
พอเอาตัวรอดไปครับ สำหรับวันนี้
อ๋อนั่นไงมีซอสเอาซอสปะ
อยู่ไม่ต้องกินเพื่ออยู่ ได้ได้ได้ อืม
อ๋อมีซอสส้มได้อยู่ได้อยู่เอาปะ
ได้ได้ อืม อร่อย
เอ้ยป้าป้ามามาจิ้มกับน้องปะ
อืม ได้ ลองได้ อร่อยครับ เดี๋ยวกินอาหารเช้าก่อนนะ เดี๋ยวลุยกันต่อ
एउटा ब्रेड ल्याइदेऊ त।
เราได้ของพิเศษมาหนึ่งชิ้นนะครับ
อืมสุดยอดเลย
ตอนแรกนึกว่าจะได้กินแป้งเปล่านะ เขาให้แยมเปิดใหม่มาให้ นะ
एउटा ब्रेड ल्याइदेऊ काटेर।
ทำให้ชีวิตน่าจะดีขึ้น
ว้าวอืมอร่อย
Very good
thank you
टमाटरको अचार देखाएको थिएँ हिजो बेलुका।
อืม อันนี้อร่อยเลย
อืมอืม
เราได้มาอีกหนึ่งไอเทมนะครับ
เออเอออร่อยอร่อยเออ delicious
จะเป็นแบบเหมือนน้ำพริกเนปาลนะ
อะไร
มี tomato
เอออร่อย
หัวหอมแล้วก็พริกนะ
อืมอืมอืม
อืม
เหมือนน้ำพริกอะน้ำพริกเลยอะ
อืมเหมือนน้ำพริกเขาเลยอ่ะ ก็ออกมันเหมือนแบบ มะเขือเทศ แล้วก็มีเครื่องเทศ
คล้ายๆน้ำพริกเอาจริงคล้ายๆน้ำพริกอ่องที่ไม่ใส่หมูอะ
อืม
อันนั้นเลย
อืม มีความคล้ายคลึงกันครับ แต่บอกเลยว่าเผ็ดมาก ออกเดินทางได้ สาม สอง หนึ่ง ไป ลุยครับผม อากาศก็น่าจะประมาณ ต่ำกว่าหกนะครับ เพราะบอกว่าต่ำกว่าหกนะ โอ้ นี่นะที่เขาแนะนำให้เราขึ้นมาเพราะว่าจะมีวิวเขาอย่างนี้นะครับผม ตอนนี้เราอยู่สูงกว่าดอยอินทนนท์แล้วนะฮะ ขอดูทางขึ้น สู้ครับ เราต้องเดินข้ามเขา ลูกข้างหน้าไปนะครับ ลูกข้างหน้านี่ลูกนี้นี่ ต้องข้ามไป อีกฝั่งหนึ่งนะ ดูวิวค่ะข้างหลังสวยไหมครับ จิลิง สุดยอด พอเห็นแล้วก็สู้ต่อไป เราจะได้ไปเห็นอีกวิวหนึ่งนะครับอันนี้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น หนทางอีกยาวไกลเพราะเตรียมนี้เพิ่งผ่านไปแค่สิบนาที ตอนนี้นะครับเราพบปรากฏการณ์ทางธรรมชาติปรากฏการณ์หนึ่งครับ ไปดูนะครับผมคือปรากฏการณ์อะไรครับอันนี้
เหมยขาบขาบขาบ
หรือว่าแม่คันนิ้งนะครับผม
โอ
โอ้เยอะมาก
้
โอ้ ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
กลับได้ ยอก
<laughs> หยอกไม่ใช่อินทนนท์ <laughs> โอ้
ไปต่อครับผมไปอีกคนทางยาวไกลครับ
ดูดิ
เออโอ้
ดูดิ
เดินมาเจออีกที่นะครับดูใบไม้
แข็ง
ใบไม้บอกฉันไม่ไหวแล้วฉันแข็งมากโอ้ดูดิ
ฉันเป็นน้ำแข็งไปแล้วอ่ะ
โห เย็นเจี๊ยบเลยนะครับผม <laughs> โอ้ย ไปต่อ ตอนนี้ก็เดินผ่านมาได้หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ อ๋อ ก็การเดินวันนี้ชั่วโมงแรกรู้สึกดีกว่าเมื่อวานแบบมหาศาลเลย เมื่อวานแค่แบบสิบนาทีแรกก็แบบ ร้องอยากจะกลับแล้วนะ เราเจอแสงแรกแล้วนะครับผม
<laughs> แสงแรกของวันโอ้สดชื่น
โอ้ จะได้มีความอบอุ่นบ้างนะครับ หลังจากที่เป็นแบบตัวเลขหลักเดียวนะ โอ้ โอ้ ไกด์กับลูกหาบของเรารอนานแล้วนะครับ โอ้ จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งครับตรงนี้ นี่ ให้ดูครับ โอ้ ก็กำลังจะข้ามเขาลูกนี้ไปนะครับ เห็น เห็นภูเขาน้ำแข็งข้างหลังไหม <laughs> น่าจะเห็นนิดหน่อยมั้ง โอ้ ข้างหน้าเรามี ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่า มา ม้าลาหรือล่อนะ นี่ แต่ไม่น่าใช่ม้านะหน้าตา
ไม่ใช่ไม่ใช่ม้าไม่ใช่ม้าเห็นหน้าเขาแล้วไม่ใช่ม้า
เออ เนาะ ไม่ลาก็ล่อนะครับ
อืม
นมัสเต นมัสเต
นามาเต
นมัสเต อ่า
อยากออกกล้องเลยอ่ะ
หิวแล้วหิวแล้ว อยากออกกล้องนะ
นี่มีการมาแบบมาเล็มต่อหน้าด้วย
อืม เรียนต่อหน้า เรียนต่อหน้า โห ดูลูกหาบ เราหาบของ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 ผมนะ โคตรจะหนักอ่ะ <laughs> บอกเลย เป็นแบบอาชีพที่แบบใช้แรงเยอะมากเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิวข้างหน้านะครับ เป็นยังไงบ้าง
त्यही नि अब चारदाना भनेपछि त्यहाँ
โอ้ โอ้
एक नाइट आएको धोती कसिती
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ว้าว ตอนนี้เราก็เจอกุหลาบพันปีแล้วนะครับผม ดอกแบบใหญ่ๆเลย นี่เห็นไหม ตรึง
เอา
สวยงาม
สั้น
เจอกวางด้วยนะครับ กวางกวางจะเจอไหมเนี่ย ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวหาก่อน
แล้วนะ
พยายามดูอยู่
น้องหายไปแล้วอ่ะ
น้องหายไปแล้ว เมื่อกี้ผมเจอตรงนี้เลย
เออเร็วมาก
ผมกำลังจะควักกล้องมานู่นนู่นนู่นกระโดดไปนู่นแล้ว
ไปดูเร็ว
อุ้ยไม่ทันไม่ทัน เมื่อกี้กระโดดไปตรงนั้นอะ
กวาง
ไม่รู้เห็นหรือเปล่า
กวางโอเคเสืออย่าเพิ่งมา
เออ ถ้ากวางโอเคนะ กระโดดจ้องจ้องไปแล้วอะ เออ เป็นโมเมนต์ที่ดีมากนะครับ ผมเจอกวางเมื่อกี้ผมเจอกวางอะ ผมหันหน้าไปหาเขาปุ๊บ เขาก็หันหน้ามาผม ประมาณมองหน้าประมาณสองสามวิอะ
Eye contact
eye contact กันอะ แล้วเขาก็วิ่งหนีไป ผมก็ควักกล้องมาไม่ทัน ไม่รู้กล้องจะจับได้หรือเปล่า แบบกระโดดเห็นตูดด้องด้องไปเมื่อกี้
กวางโอเคนะต่อไปเจอเสือ
เออ เจอเสือไม่เอานะ กวางโอเคนะ เจอเสือไม่เอานะ เพราะว่าไกด์เกยนี่หายไปแล้ว ผมบอก <laughs> ไกด์เกยเดินไปก่อนแล้ว เราก็เดินตามไปนะ
เราชิว เราชิวชิว
ตอนนี้ก็เป็นแบบป่าสนนะ สวยมาก
สวยมากอ่ะ
อากาศดีครับ อากาศดีเหมือนอยู่เมืองนอกเลย
อ่ะอันนี้เมืองนอกนะ
อ๋อ นี่ก็เมืองนอกนะ <laughs> เย็นดีครับ ถ้าเจออะไรเดี๋ยวถ่ายให้ดูต่อ ก็จะประมาณนี้นะ เส้นทางช่วงนี้
สบายสบาย
แบบสบายๆครับ ความสูงตอนนี้ก็ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย จากระดับน้ำทะเลนะครับผม นี่ อันนี้เป็น
भोत्ला छ नि।
อึของเสือนะครับ ไกด์เราบอกมา
อ๋อเบียร์
โอ้
Mm.
กินเบียร์ไปตัวหนึ่ง
เหมือนกินกวางไหมนะตัวนี้กินกินเบียร์เข้าไปนะ
อืม
เป็นเหมือนแบบตรงเท้าของเขาอะครับส่วนเอออุ้งเท้าของเขานะ
เอออุ้งเท้านะเนาะ อืม อืม
อืม
Lucky to see, right?
โอ้ เขาบอก
No lucky.
เขาบอกว่าเรารัก
<laughs>
เราโชคดีนะที่เราได้เห็นขี้นะครับ <laughs> เราลัคกี้ที่ได้เห็นผู้ผู้นะ <laughs> ลัคกี้นะครับวันนี้
ดีแล้วคนคนถ้าเห็นตัวนี่อาจจะไม่ lucky เท่าไหร่
อ่า ตอนนี้เราก็ เดินมาถึง เอ่อ ยอดของเขาลูกหนึ่งแล้วนะ รู้เส้นทาง ที่จะต้องไปนะ ตึ๊บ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  โอ้ยไม่เห็นยอดเขาด้วย มันสูงมากอะ ขนาด
อืม
มุมวายของกล้องนะ
อืม
ตึ๊บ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  ไปนู่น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  นั่นนะครับ เส้นทางที่ต้องเดินไปนะ
เออทุกคนเห็นเส้นทางนั้นไหม
เห็นไหม อันนั้นแหละครับที่เราต้องเดินไป นี่มีวิวนี้ด้วย ภูเขาหิมะ ข้างหน้านั้นเห็นเขาบอกว่าจะมีลิงด้วยนะครับ ทางซ้ายมือ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ เดี๋ยวไปดูนะครับว่า จะมีลิงอย่างที่ไกด์บอกมาหรือเปล่า เราจะได้เจอลิงหรือเปล่านะ ไปกันครับผม โอ้ กี้แป๊บนึง ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะ โอเค ตอนนี้เราเดินมาสามชั่วโมงกว่านะครับ ก็ เห็น เห็นโรงแรมที่เราจะไปกินอาหารเที่ยงกันนะครับ เป็นเชอร์ปากาวนะครับ
เนี่ย คนทั่วไปเขา
ตรงนั้น
คนคนทั่วไปเขาเดินทางนั้น
อ่า คนทั่วไปนะฮะ ก็คือเป็นทางง่ายนะ จะเดินนู่นข้างล่าง เห็นไหมเห็นข้างล่างไหม
เรียบลำธาร
เออ ขาวๆนั่นนะ มันจะมี เขาเรียกว่า อันนั้นจะเรียกว่า Bamboo Hotel
อ่าอ่าอ่าแบบโบ
แต่ว่าไกด์บอกมันไม่เห็นวิว มัน easy ไป
มันง่ายไป
นะ มันง่ายไปก็เลยพามานี่ <laughs> ไป
ไป
ไปกันต่อเห็นทางไหมเนี่ย
ลุยกันต่อ
จุ๊ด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  ไปกันต่อครับผม ตอนนี้เราเจอเพื่อนชาวอิตาลีนะครับ เป็น นัก trekking เหมือนกันนะครับ
อ่าฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Hello.
สวัส
I love Chiang
สวัสดีครับผม โอ
เฮ้ย
Mai in my in my heart.
้
โอ้ว้า
I love Chiang Mai.
ว้
Yeah.
พูดไทยเก่ง
า
มา
มากนะครับผม เพราะว่าอยู่
เออ
มาเยอะๆ
ที่เกาะหลีเป๊ะเนาะ
อ่ามาเยอะๆอ่
อืม มาเยอะๆ
อืม
า
Yeah, okay.
มีโอกาสแวะเที่ยวเชียงใหม่นะคะ
Yeah. โอ้ขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณครับ
เออยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Welcome
ค่ะ welcome
โอเค
โอ้เสียวจัด
อ๋อผ่านสะพานนี้ไปก็ใกล้แล้วแหละ
ใช่ ไป
มา
อย่ามองไปข้างล่างนะ คือมองไปแล้วแบบมันจะโอ้ ขาสั่นอ่ะ อืม สงสัยจะเป็นโรคกลัวความสูง โอ้โคตรเสียว ไปต่อ ตอนนี้เราก็เดินมาถึง โรงแรมของเราแล้วนะครับผม ก็รวมแล้วก็ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงครึ่งนะครับ
อาจจะเป็นโรงแรมหรืออาจจะเป็นแค่ร้านอาหาร
เออ
ก็
เป็นโรงแรมที่แวะกิน
ค่อยคิดกัน
มื้อเที่ยงก่อนนะ แต่ว่าถ้าไหวก็อาจจะไปต่อ ถ้าไม่ไหวก็อาจจะนอนนี่ เดี๋ยวดูสภาพร่างกายก่อน แต่ว่าปวดเท้ามาก ลงน้ำหนักไปที่ปลายเท้าปวดมาก ต้องรอดูร่างกายก่อนครับ โอเค เดี๋ยว เข้าไปกินอาหารกันครับผม เขาก็ช่างหาโรงแรมที่มันแบบ
ต้องสูงที่สุด
สูงที่สุดชันที่สุดนะ
วิวต้องดีที่สุด
วิวต้องดีที่สุดนะ โอ้โห
แล้วคือดูสังขารของ
ดูข้างล่างเยอะแยะไม่เอา
แล้วดูสังขารนักท่องเที่ยวสองคน
เออ เราคือแบบเราเป็นมือใหม่นะ โคตรมือใหม่เลย
สภาพนะคะ ดูสภาพนะ โอ้โห
เออ หนัก หนักจริง
เออ
เออ เออ เออ โล่งเลย สภาพของคนที่แบบ ไม่เคยได้แบบ trekking แบบหนักๆอะเนาะ
จริงเออจริงจัง
เรามาลองโอ้
อันนี้แบบสี่ชั่วโมงครึ่งอะเมื่อกี้
สี่ชั่วโมงครึ่งก็คือ
รัว
ไม่แย่เท่าเมื่อวานนะ
ๆโอ้ยเมื่อวาน
แต่ว่ามันแบบพอมันปวดเท้าแล้วมันก็เริ่มแบบ
อ่าอ่า
เริ่มลำบาก อ๋อแต่ดูวิวสิครับ เห็นวิวไหม โอ้ good view good view ของเขาต้อง super view รอกินข้าวครับหิวแล้ว วันนี้เรามี chicken นะครับเรามีไก่กินนะครับผม ว้าว
Garlic
chicken เนปาล
Chicken.
มีผัดหมี่ด้วยทำกันอย่างนี้เลยนะบ้านๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปชิมกันครับผมโว้ ผงพิเศษนะผงพิเศษ
Masala.
มาซาลาโอ้
Masala.
ตายกลิ่นดีมากหอมมาก ไปรอกินกันครับ วันนี้ก็โชคดีนะครับจะได้กินไก่นะ เพราะว่าปกติบน
จริงเหรอ เขาเขาทำของเราหรือเปล่าเต้ของคนอื่นเปล่า
เขาหิมาลัยเนี่ย เขาบอกว่า I put inside fried rice
อ๋อเหรอ
เออ แล้วของใครอ่ะ นั่งกันอยู่แค่นี้
<laughs>
นะ โชคดีมากนะครับ ที่ได้กิน chicken วันนี้ เพราะว่าปกติ บนหิมาลัยนี่คือจะไม่มีแบบ เนื้อสัตว์เลยนะ เพราะว่าเขาแบบกินเวกเทเรียนกันหมดเลย แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้ ชิมอันนี้กัน วันนี้เป็น
เอ้ยใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลนะปะ
ชามิ้นท์นะครับผม
เอาน้ำตาลนิดหน่อยปะ
त्यही त ऊ त्यो
โอ้ชื่นใจ
หนูอยากได้แค่พิซซ่าชีสอะแต่ก็ไม่เป็นไร
อืมมาแล้ว พิซซ่าชีสกับผักนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นข้าวผัดไก่ มาชิมกัน ร้อนๆเลย โอ้จานใหญ่นะเนี่ย กินกับไก่ก่อน
อืม
Napkin.
โอเค thank you
Thank you ครับ อืม อืม
โอ้
อร่อย good
Okay.
delicious เลย ผงพิเศษของเขาก็คือผงมาซาล่านะ
อืม
ก็จะเป็นกลิ่นมาซาล่า
อืม
มันๆ แล้วก็มันเป็นความมันของข้าว
อืม
อาหารที่นี่เขาไม่ใส่น้ำตาล
อืม
เขาจะออกแบบเค็มๆกลมกล่อมกลมกล่อมนะครับ
อืม พิซซ่าอันนี้เป็นพิซซ่าผัก <chuckles>
เป็นไงบ้างกินได้ไหม
กินได้นะแต่ว่าแค่ใจเราอะใจเราคิดว่า เป็นแค่อี
Only cheese ใช่ไหม
only cheese อะเข้าใจใช่ปะ
อืม ต้องต้องบอกเขา
ใช่ใช่รอบหน้าต้องบอกคือคือหนูแค่แบบอยากได้แห้งๆอะ
อืมอืม
พิซซ่าแห้งๆอะแต่อันเนี้ยมันเป็นเหมือนอาหาร
พิซซ่าเนปาล
เออเอออันนี้มันคือพิซซ่าเนปาลแต่คือรสชาติดีนะ
อืม
แต่แค่
อืมอร่อยข้าว
อ่านั่นแหละ
อิ่มแล้วนะครับ ออกเดินทางกันต่อครับ จุดมุ่งหมายก็คือ Lama Hotel นะ อีกประมาณสามชั่วโมงครับผมความสูงก็ประมาณ สองพันสี่ สองพันห้า นะครับ ที่ Lama Hotel ไปกันครับป่าที่นี่คือแบบ อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ นี่เดินมาแค่ ผมไม่รู้ว่าถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือยังนะ ของที่เป้าหมายที่เราจะไปกันจิงกอมบ้านะครับ แต่ว่าเราเห็นทั้งกวาง ทั้งรอยของเสือ ทั้ง เอ่อ ลิง โอ้
อ๋อตรงนี้มันมีผลไม้ลิงก็เลยมานี่ไงอันเนี้ยผลไม้
เยอะแยะ อ๋อ อ่า ก็เป็นที่แบบ เป็นฝูงเลยเมื่อกี้เห็นแบบเยอะมากอะ สี่ห้าตัวเลย
อืม
เออ ธรรมชาติสร้างสรรค์ครับ อุดมสมบูรณ์มาก ตอนนี้การจราจรติดขัดมากนะ เราต้องหยุดให้เขาไปก่อนครับ
<chuckles>
นะฮะสิ่งเนี้ย อันนี้ม้านะ
สิ่งนี้
น่าจะเป็นม้านะครับอันนี้
ใช่เหรอ
ไม่รู้อะมีอยู่สามอย่างครับ ไม่ม้าล่อลาก็ลาล่อม้าครับผม
เฮ้ย <laughs>
ตึง อื้อหือ เดินเบาๆหน่อยอย่าเอาฝุ่นขึ้นมาครับลูก
<chuckles> ใครลูกแกเขาบอก
นี่ครับ อ๋อ
ฉันนี่มันเจ้าป่า
นี่ครับมีอยู่สามอย่างครับ ไม่ลาล่อลากับม้าล่อลานะครับ
โอ้โห
ตอนนี้เราก็ถึง Lama Hotel แล้วนะครับผม ก็ใช้เวลาเกือบเกือบสามชั่วโมงนะสองชั่วโมงสี่สิบห้านาทีครับ เฮ้ที่พักของเรา น่าจะอยู่ที่ไหนสักที่นะ แล้วก็มีวิวน้ำตกด้วย เป็นแบบลำธารไหลเชี่ยวเลยเดี๋ยวพาไปดู นี่ Lama Hotel นะ สองพันห้าร้อยสิบห้าเมตรครับผม จากระดับน้ำทะเลเออ บ้านเรือนของ หมู่บ้านแถวนี้เนาะก็เป็นโรงแรมแทบจะทั้งหมดเนาะ โอ้เยอะมาก
อ่า โอ้
แถมจะถ่ายให้ดูบรรยากาศ
แล้วเขา เต
ฮะ
แล้วไกด์เราเขาก็จะต้องพาเราขึ้นไปอยู่ที่สูง
ใช่ครับ ไกด์เราจะเลือกโรงแรมที่สูงที่สุดเสมอนะ ข้างล่างไม่เอาครับ เราต้องเดินขึ้นไปแบบ <laughs> โอ้ย ไม่รู้จะสูงไปไหน <laughs> so high <laughs> Good afternoon ตอนนี้ผมก็กำลังพาทุกคนมาเดินดู ลำธารนะครับ ซึ่งแบบ อยู่ด้านหน้าผมนี่เอง น้ำใสแล้วก็แบบใหญ่อลังการมากนะ โอ้เย็นมาก เดี๋ยวเราพาจะไปชมพร้อมๆกันนะครับ สาม สอง หนึ่ง เป็นลำธารที่ไหลผ่านตรงหมู่บ้านที่เราพักนะครับ เป็น Lama Hotel นะครับที่ผมพักอยู่นะ เดินมานิดเดียวครับ ก็ถึงแล้วสดชื่นมาก นั่งชิลได้เลย สุดยอดครับ ดีมากมันดีมาก <laughs> ผมน่ะชอบจริงๆ นี่มีพระทางนี้พระอาทิตย์ ยังไง ก็ ก็รีวิวห้องในโรงแรม Lama Hotel หน่อยแล้วกันนะครับ ก็จะมีเตียง นี่ครับ เตียงใหญ่หนึ่งนะ แล้วก็เตียงเล็กหนึ่ง สำหรับวางของอะไร ไฟหนึ่งดวงครับ สำหรับไฟชาร์จ ไม่มีนะครับ ไม่มีปลั๊กให้ชาร์จไฟนะครับโรงแรมนี้ โอเค จบรีวิวครับ ควรพก power bank มาด้วย <laughs> ก็ สำหรับ day สามนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงที่หมายเรียบร้อย Lama Hotel ก็เดินไปร่วมๆ สิบโลนะ ประมาณเก้าโลกว่า ส่วนพรุ่งนี้ก็มีแผนที่จะไป Langtang Village ต่อนะครับ ก็ระยะทางก็น่าจะพอๆกัน ใช้เวลา เจ็ดแปด ชั่วโมงเหมือนกันนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูคลิปนี้ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe แล้วหลงเข้ามาก็รบกวนช่วยกด Sub ให้หน่อยนะครับผม จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับผม แล้วก็ติด แล้วก็ติดตามกันต่อนะครับกับ Day สี่ in หิมาลัยในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน